สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You สวัสดีปีใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอกันด้วยนะคะ ปีใหม่นี้เขาขอให้มีความสุขในทุกทุกคน ความสุขในการงาน ความสุขในการเงิน ความสุขในด้านของความรักขอให้ทุกอย่างพร้อมพูนนะจ๊ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาส่องคนรักเก่ากันดู ส่องคนรักเก่า How are you ดูซิว่าเลิกกันไปแล้วเขาสบายดีไหมนะจ๊ะอาจจะดูว่าเราก็อยากรู้เรื่องราวของเขาแหละอะไรอย่างนี้เขาสบายดีไหมเขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยังเขาเสียใจไหมที่เลิกกันเขาเคยยังคงคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าอารมณ์นี้มาเรามาดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนที่ผ่านมาทำไมเลิกกันล่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะขอดูความสัมพันธ์ของคุณโอ้ความสัมพันธ์นี้เป็นความรักจริงๆเหรอมันมีรักที่แอบแฝงอะไรอยู่หรือเปล่าอ๋อขอดูก่อนนะนี่ความรู้สึกของคุณโอเคแต่สันชีวิตคุณดีอยู่นะอ่ะไปดูเขากันไปดูเขากันไพ่สลับกันได้ในการอ่านนะคะอ่ะโอเค The Tower เลยอ่ะความรู้สึกของคุณความรู้สึกของเขานะคะอาจารย์มองเห็นความรักครั้งนี้มันไม่ได้มีรักอย่างเดียวมันมีคนโกหกอยู่ในความสัมพันธ์นี้คือมันมองเห็นผลประโยชน์ในในตัวตนของอีกฝ่ายมันไม่ใช่เป็นความรักที่ดูดดื่มความรักที่จะไปกันได้ความรักที่มันดูแล้วมันมีผลประโยชน์แอบแฝงเรามีประโยชน์อะไรเขาไหมเขามีประโยชน์อะไรกับเราไหมเช่นการ support เงิน support ใจ support อะไรก็ได้นะจ๊ะมันมีผลประโยชน์อยู่ตรงนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความหนักแน่นหนักแน่นมั่นคงในอารมณ์อยู่จริงๆชีวิตคุณก็มีความสุขดีนะชีวิตคุณดีอยู่นะน้ำชีวิตคุณมี The Sun หน้าที่การงานการเงินชีวิตดีคุณคิดว่าเลิกกับเขาแล้วชีวิตคุณมีความสุขมากกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยๆแล้วก็อาจจะโดนโกหกโดนพูดไม่จริงพูดได้พูดอย่างทำอย่างพูดไม่ได้โกหกเราหลายๆเรื่องที่เราจับได้บ้างไม่ได้บ้างทำให้เราต้องเสียใจเสียใจเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการไปไปกลับกลับกันมาหลายๆครั้งหลายๆรอบอืมพูดคุยกันก็แล้วเคลียร์กันก็แล้วในความรักความสัมพันธ์แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดเข้าใจถูกกันในเรื่องของคำพูดการสื่อสารอืมทำไมถึงเลิกกันเหรอทำไมถึงมี The Tower มาตรงนี้ทำไมถึงเลิกกัน ทำไมถึงเลิกกันอ่าสิบดาบเข้ามาเพราะความน้อยใจค่ะเพราะความรักที่ไม่ The Death โอ้โห ทำไมเลิกกันเพราะเหนื่อยเกินไปค่ะ ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง มันค่อนข้างเหนื่อยเอ๊มีใครบางคนเขามี คนข้างกายอยู่ไหมเขามีทะเบียนสมรสอยู่หรือเปล่า ในความรักความสัมพันธ์ที่ให้กันไม่เท่าเทียมค่ะ ลักษณะของการที่เราทุ่มกายทุ่มใจแต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทุ่ม เรารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างช่วยเหลือเกื้อกูลทำทุกอย่างให้เขามีความสุขแต่เราไม่ได้รับความสุขนั้นเลย เรารู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมเราเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ เอออาจจะอยู่ในอารมณ์ของการที่มี มีการ คุยกันปรับความเข้าใจกันทะเลาะกันในหลายๆครั้ง ทะเลาะกันในหลายๆเรื่อง มันมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะแต่มีความเหนื่อยล้าเกินไปเหนื่อยล้าจากความขัดแย้งเหนื่อยล้าจากความต้องการของอีกฝ่ายความต้องการที่ต่างฝ่ายต่างให้กันไม่เท่าเทียม นะคะก็เลยมีคนบางคนที่อยากหลุดพ้นไปจากความสัมพันธ์เหนื่อยเกินไปแล้วใช่ ไม่อยากจะทนต่อความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้วเราก็มองดูถึงความสัมพันธ์ที่แม้แต่เป็นแฟนกันก็ยังไม่ได้เติมเต็มเพราะฉะนั้นถ้ามองไปถึงครอบครัวอนาคตถึงการแต่งงานหรืออยู่ร่วมกันนั้นคงยากยิ่ง มันเหนื่อยเกินไปมันจะไม่มีใครบางคนในที่นี้บอกว่าจะไม่ทนกับความสัมพันธ์แบบนี้ทนกับคนโกหกทนกับคำพูดทนกับคนที่ มีแต่คำพูดอะคำพูดเสกสรรปั้นแต่งแต่การกระทำไม่มีให้เห็น แล้วก็ยังโกหกเราอยู่บ่อยๆแอบทำอะไรลับหลังเราอยู่ประจำ อารมณ์ประมาณนี้อืม อ่ะ ไปดูส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ไปส่องเขาดูซิหลังจากเลิกกันแล้วชีวิตเขาเป็นไง เขามีความสุขดีไหม เขาเคยเสียใจไหมที่เราเลิกกัน รักของเรารักของคนบางคนก็ไม่เท่ากันนะคะเรารักเขามากเขาไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขา ไปดูชีวิตเขากันค่ะส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ สามดาบ The Lover เอ๊มันเป็นความรักที่เขาก็ไม่ได้คิดจะเลือกเรานี่นาเป็นความรักเป็นความหงุดหงิดมีการทะเลาะเบาะแว้งบาดหมาง ซึ่งกันและกันอยู่เป็นอยู่ตลอด มีอย่างเดียวคือใจที่ตรงกันค่ะมีอย่างเดียวพรหมลิขิตมีอย่างเดียวใจที่ตรงกันแต่ว่าใจที่ตรงกันแต่ความรู้สึกความต้องการที่เติมเต็มไม่ได้มันก็ไปด้วยกันได้ยากนะ Lover เขาก็ยังไม่ได้คิดจะรักเรานี่เขาก็มีคนคนอื่นเขาก็มีตัวเลือกเขาก็มีตัวที่เขาเลือกเขาก็มีคนอื่นอยู่หรือเปล่า ปัญหาอุปสรรคเยอะในความรักครั้งนี้ค่ะ ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งที่คิดเยอะคิดหนักคิดมาก ชีวิตเขามีปัญหาอุปสรรคพอสมควรอืม อืม ในด้านของความรักเลย มองถึงถึงความรัก น่าจะเป็นลักษณะของการที่มีตัวเลือกมากเกินไปหรือ ยังไม่พออกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ลักษณะแบบนั้น คุณอาจจะดีลกับราศีเลเวอร์ราศีเมถุนค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ เดินออกไปแล้ว The Devil รักนี้มีกรรมเหรอรักนี้เป็นรักซ้อนเหรอรักนี้ไปไปกลับกลับเหรอ ใครมีครอบครัวแล้ว ใครมีลูกแล้ว เขาคิดยังไง กับคุณนะตอนนี้ จริงๆเขาอาจจะเคยคิดอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะหรือตัวเขาเองมีครอบครัวหรือตัวคนเองมีครอบครัวแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นรักซ้อนหรือเปล่าสวรรค์วิมานที่เราวาดหวังวาดไว้วิมานไว้ อืมมันเป็นวิมานในอากาศทั้งนั้นเลย คำพูดที่แต่งเติมเสริมแต่งมาสวยหรู แต่จริงๆในความเป็นจริงมันไม่มีการจับต้องได้ในความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักซ้อน เขาคิดยังไงเขาอยากมีเราไว้ แต่มันไม่ได้มีคนเดียวนะสิ อืม อ่า The Devil มันเป็นไพ่ของกรรมไพ่ของพรหมลิขิตไพ่ของการที่ไปไปกับกับไพ่ของการที่ขาดกันไม่ได้ต่อให้คุณขาดกันนานแค่ไหนผ่านไปไม่รู้กี่ปีไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงการที่เรายังเจ็บอยู่เลย ไพ่เหมือนคนที่แบบต่อยเขาทำไม่ดีต่อเรา ไพ่ของความรักที่มันไม่ได้เป็นความรักที่สวยหรู เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการความรัก ต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนมันก็ไม่มากพอเขาต้องการอะไรเขาต้องการความรักการทุ่มเทกับคุณค่ะ เช่นถ้าคุณรักเขาคุณก็ต้องทุ่มเทเขาเต็มที่ถ้าคุณบอกว่ามันทุ่มไปแล้วมันเยอะไปแล้วสำหรับเขามันยังไม่พอประมาณนี้ นะจ๊ะเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง รักครั้งนี้มีผลประโยชน์จริงๆด้วย คนใหม่ไม่ใช่คนใหม่นะสิถ้าถามว่าเขามีคนใหม่ไหมเขามีคนเก่าต่างหาก เขาอาจจะมีใครก่อนหน้าที่มีคุณก็ได้เขากลับไปหาคนเก่าค่ะอาจจะเป็นครอบครัวเขาก็ได้นะถ้าเขามีครอบครัวแล้วเขาไม่ได้ตัดสินใจเลือกเราแต่แรกค่ะเรามีแค่ผลประโยชน์ อาจจะเป็นผลประโยชน์เรื่องการ support เงิน support ใจ support เซ็ก support อะไรก็ได้แต่มันไม่ได้มีใจที่รักจริงมันมีผลประโยชน์แอบแฝง เขาว่าคนของเขาเป็นไง เขากับคนของเขาเป็นไง The Fool ค่ะ มีความสุขดี ไหมเหรอ The Death The Fool เขาก็ไปไปกลับกลับกับคนของเขาค่ะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มาใช่ ใช่ใช่เขาเป็นเขากักกักความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ไม่ได้ตัดใครออกไปจากชีวิตเลย หมดจากคนนี้ทะเลาะคนนี้ก็ไปอยู่คนนั้น ทะเลาะคนนั้นก็มาอยู่คนนี้ เป็นลักษณะของ The Fool คือลักษณะของคนที่เอาแต่ใจค่ะทำอะไรไม่ถึงไม่นึกถึงใจคนอื่น บางครั้ง The Fool เป็นอะไรที่มีอิสระจนเกินไป อยากทำอะไรก็ทำอยากกินก็กิน อยากนอนก็นอนทำอะไรที่ตัวเองเขาชอบทำอะไรที่ตัวเองเขาสบายใจ คนอื่นสบายใจหรือไม่ไม่รู้ แต่ฉันสบายใจแบบนั้น ฉันสบายใจแบบนั้น อืม ฉันจะทำแบบเนี้ย ฉันสบายใจแบบเนี้ย และถ้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใคร ถ้าคนคนนั้นทำให้เขาสบายใจแบบนั้นไม่ได้ เขาก็จะไม่อยู่ อารมณ์นี้ เขาเสียใจบ้างไหมที่เลิกกับคุณเนี่ย เขาเสียใจไหมคะ บางคนดิวกับ The Hermit ค่ะ ราศีกัน ราศีกรกฎ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร เขาเสียใจไหมเหรอ เสียใจสิ ใช่ เสียใจนะ คนคนนี้เจ้าชู้นะ คุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปอยู่กับคนที่เขาเจ้าชู้ หรือคุณไปดิวกับครูบาอาจารย์ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ รักทางไกลได้ เขาเสียใจไหมเสียใจ เขาเคยหมายมั่นปั้นมือ หรือว่าคุณสองคนเคยคุยกันในเรื่องการแต่งงาน การจะอยู่กินร่วมกันไปยาวๆ หรือการคบกันไปยาวๆเลย อืม แต่มันมีความแตกต่างในเรื่องของฐานะ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ ความรู้สึก แตกต่างมากๆ เขาเสียใจไหมก็เสียใจค่ะ เสียใจ ทำไมเขาถึงเสียใจล่ะ เพราะอะไร ที่เลิกกับคุณ เขาเสียใจเพราะอะไร เขาเสียใจเพราะเขารักคุณ หรือเขาเสียใจเพราะไม่มีคน support กันแน่ เขาเสียใจเพราะอะไร ใช่ เขาอยากมีคุณไว้สองคนค่ะ ใช่แล้ว คุณเป็น The Empress คุณเป็น คุณเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีมากๆ support เขาได้แน่ ไม่ว่า support ในเรื่องไหน บางทีหน้าหน้าที่การงานของคุณอาจจะสูงกว่าเขาก็ได้ หรือว่าเขาสูงกว่าคุณ คือคนคนนี้สามารถอุ้มชูอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอย่างเป็นทางการได้ ในเรื่องของใจ ในเรื่องของการ support ทุกๆการ support เสียใจเพราะว่าไม่มีใคร support เขาได้ดีเท่าคุณแล้วแหละ อืม ในเรื่องของการ support หน้าที่การงานคุณดูดี เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี อาจจะเป็น แต่มันก็ยังไม่ดีมากพอสำหรับเขาอีกนะ ถามว่าดีแค่ไหนละพอ ดี คุณไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะ แต่เขาไม่พอดีต่างหาก ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีพอ คุณดีพอแล้ว แต่การดีพอแล้ว เขาก็จะเอาอีก เอาอีก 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 ในความสัมพันธ์น่ะ เหมือนไม่ใช่ว่า เอ้ย เราผิดอะไร บางทีบางคนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่อีกฝ่ายนึงต้องการมาก ต้องการนู่น ต้อง คือต้องการความสบายใจของตัวเองเป็นหลักนั่นแหละ อืม อารมณ์นี้ เขาจริงใจกับคุณไหมคะตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย จริงใจไหม ก็มีความจริงใจอยู่บ้างแต่ไม่ทั้งหมดค่ะเพราะว่าเขายัง ยังไม่ยังไม่ยอมบอก ทุกอย่างกับคุณ เขาบอกคุณไม่หมดหรอก ความจริงใจมีไหมมีบ้างมีบ้างแล้วกันเอาห้าสิบห้าสิบแล้วกันเอาห้าสิบห้าสิบเพราะว่าแบบเขาอาจจะมาอยากเป็นครอบครัวกับคุณหรือเขาอาจจะผิดหวังหรือเลิกลากับครอบครัวเขามาก่อนตอนที่เขาเลิกเขาบอกคุณตอนที่เขาดีกันเขาไม่บอกคุณหรอกอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นก็ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์รักเก่า รักเก่าค่ะ ในกรณีของรักเก่าขอดูไพ่แนะนำนิดนึง รักเก่ารักเก่า ขอไพ่แนะนำค่ะ ตัดเล็กรักษาใหญ่ค่ะ ปฏิเสธบ้างก็ได้เจรจา อุดรูรั่ว และปักเสาชัยอ่ะ บางทีคุณต้องคิดว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นคนเก่าไปแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเข้ากันไม่ได้เราต้องมองถึงความสัมพันธ์ที่เป็นจริงค่ะบางทีเราทำได้ก็ทำไปถ้าทำไม่ได้ก็ปฏิเสธบ้างก็ได้ เพราะว่าบางทีการที่คนเราดีเกินไปยินยอมยอมเพราะรัก ยอมเพราะรักทำทุกอย่างเพราะคนที่เรารักบางทีมันดูง่ายเกินไปดูดูเขาอ่านเกมเราออกหมดเลยว่าเราจะต้องยอมเพราะเรารักเขา นะคะหาจุดยืนให้กับตัวเองอะไรที่ยอมได้ ก็ยอมอะไรที่ยอมไม่ได้ก็อย่าไปยอมต้องมีจุดยืนในตัวเองไม่ใช่เขาทำอะไรอภัยครั้งแล้วครั้งเล่าเขาทำอะไรก็ยอมเขาโกหกก็ยอมเขามีคนอื่นก็ยอมเขามีความลับกับเรา เราก็ยอมบางทีต้องเจ็บ <coughs> โอ้ขออภัย บางทีเราต้องยอมเจ็บและปฏิเสธในความในความต้องการของอีกฝ่ายบ้าง นะคะ อืม ไพ่แนะนำว่า อะไรที่มีความสุขค่ะ หาเอาสำหรับชีวิตคุณตรงไหนที่คุณมีความสุขอยู่ตรงนั้นบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้มีความสุขก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปจมทุกข์หรือไปเพื่อแก้ให้เขาแก้ไขให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองบางที มันประสบการณ์อะต้องสอนคุณแล้วล่ะต้องสอนคุณแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณมีความสุขก็อยู่ไปปัก เสาชัยหมายถึงว่าชีวิตที่มีความสุขของคุณในวันข้างหน้าที่มันจะมีความสุขมากและจะประสบความสำเร็จนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณเองความคิดของคุณสุขหรือทุกข์อยู่กับตัวคุณความคิดของคุณล้วนๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ